เดินเล่นกับคนรักของคุณ อุ้ม ลักขณา เผย costume แต่งตัวสบายๆ ไปเดินตลาดนัดจตุจักร ลุคนี้สวยหน้าเด็กมากๆ แต่แอบโฟกัสคนข้างๆอยู่นะ นักแสดงสาวคุณแม่ลูกหนึ่ง อุ้ม ลักขณา ที่ตอนนี้หัวใจสดใสเป็นสีชมพูฟรุ้งฟริ้งมากๆ เพราะมีหนุ่มเข้ามาดูแลหัวใจ เพราะความรักทำให้คนเราดูเด็กลง เช่นเดียวกับอุ้ม ที่ตอนนี้สวยกระชากวัยสุดๆ ไปเลยไม่บอกไม่รู้เลยว่าตอนนี้อยู่ในวัยเลขสี่แล้ว ล่าสุด อุ้ม ลักขณา ได้อัดคลิปบอกเล่าว่ากำลังไปเดินตลาดสวนจตุจักรหรือที่เรียกติดว่าว่าเจเจ เป็นการไปในรอบสิบปีของเธอ และในช่วงที่อากาศร้อน costume การเดินเที่ยวก็สำคัญ เพื่อเป็นแนวทางของสาวๆ กับการแต่งตัวสุดชิลไปเดินเลือกซื้อของอุ้ม จึงทำคลิปนี้ฝากกับการแต่งตัวเรียบๆ แต่เก๋และน่ารักมากๆ เพราะเธอมากับเสื้อกล้าม กางเกงยีนขาสั้น สวมทับด้วยเสื้อเชิ้ต และเพิ่มความทะมัดทะแมงด้วยการถักผมเปียสองข้างที่ต้องบอกว่าหน้าเด็กมากๆ และลงตัวกับลุคนี้ที่สุด หลายคนเห็นแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่สวยมาก หน้าเด็กมาก วัยรุ่นสาวๆ ยังต้องหลีกทางให้แม่เดินเลยจ้า แต่ทั้งหมดของสิแฟนๆ แอบโฟกัสหนุ่มคนข้างๆของอุ้ม ที่แม้จะมาแค่เพียงครึ่งตัว แต่ก็สัมผัสได้ถึงความรักที่อบอวลทั้งเฟรมจริงๆ